สวัสดีครับ กระผมนายสรพัฒน์ กิจไพบูลย์ทวี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด เลขที่ สิบเก้า ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านบทร้อยแก้วครับ สุนทรภู่เป็นกวีสมัยรัตนโกสินทร์ มีชีวิตอยู่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่เป็นชื่อที่เรียกกันทั่วไป โดยมีชื่อเดิมว่าภู่ รวมกับส่วนหน้าของนาม บรรดาศักดิ์คือสุนทรโวหาร ซึ่งได้รับตำแหน่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และได้รับแต่งตั้งเป็นพระสุนทรโวหาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า อยู่กับมารดาจนเจริญวัย เป็นผู้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องในวิชาหนังสือ และเป็นครูสอนวิชาหนังสืออยู่ที่วัดชีปะขาว และเคยมีอาชีพเป็นเสมียน ทำหน้าที่นายระวาง กรมพระคลังสวน ต่อมาได้ไปเป็นมหาดเล็กอยู่ในกรมพระราชวังหลัง ประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สุนทรภู่ได้เดินทางไปหาบิดาที่บวชอยู่ที่วัดป่า ตำบลบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง การเดินทางไปครั้งนี้ ท่านได้แต่งนิราศเมืองแกลง ปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สุนทรภู่ได้ตามเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ เดินทางไปนมัสการพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี และได้แต่งนิราศพระบาทในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการอยู่ในกรมพระอาลักษณ์ ได้รับตำแหน่งเป็นกวีที่ปรึกษาคนหนึ่ง มีตำแหน่งเป็นขุนสุนทรโวหาร ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ระหว่างที่สุนทรภู่ติดคุก เนื่องจากไปทำร้ายญาติผู้ใหญ่ ก็ได้เริ่มแต่งเรื่องพระอภัยมณีออกขาย หาเลี้ยงตนเองเมื่อพ้นโทษแล้ว และได้แต่งเรื่องสิงหไกรภพและเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เสด็จขึ้นครองราชย์ ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีนั้นเอง สุนทรภู่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ถูกถอดยศ และถูกให้ออกจากราชการ สุนทรภู่จึงออกบวชที่วัดราชบูรณะ แล้วไปจำพรรษาที่จังหวัดเพชรบุรี ได้แต่งกาพย์เรื่องพระชัยสุริยา เป็นนิทานเทียบสอนอ่านภาษาไทยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ครับ ขอบคุณครับ